แจ้งข่าวด่วนที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ ล่าสุดแจ้งเปลี่ยนแปลงวันโอนเงินแล้วค่ะ รับสูงสุดถึง 1,000 บาท เปลี่ยนมาจ่ายเป็นวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ส่วนใครจะได้รับวงเงินเท่าไหร่ได้เฮทั่วประเทศแน่นอนค่ะ และในส่วนของโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายเก่าทั่วประเทศ 400-500 บาท ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม และในส่วนของกลุ่มนี้รับเพิ่มอีก 2,000 บาทค่ะ นาน 4 เดือน ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ในส่วนของกรมบัญชีกลาง แจ้งการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศเป็นข่าวด่วนที่สุดนะคะ ในวันที่ 30 กันยายน 2565 จะไม่มีการโอนเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด ในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคม แต่จะเปลี่ยนวันโอนเงินใหม่นะคะ จะไปโอนวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ส่วนพี่น้องกลุ่มอสมและอสสท่านไหนที่สงสัยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวันจ่ายเงินนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ 022706400 ได้ค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินก็โอนเข้าอัตโนมัติผ่านบัญชีธนาคารกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ และข่าวดีในส่วนของพี่น้องกลุ่มอสมและอสสเพิ่มเติมนะคะครม.มีการอนุมัติกรอบวงเงิน 2.1 พันล้านบาทค่ะ เป็นค่าตอบแทนอสมอสส 1,50,000 กว่าคนทั่วประเทศนะคะ ระยะเวลา 4 เดือนด้วยกันก็คือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2565 คนละ 400 บาท นาน 4 เดือนรับสูงสุดถึง 2,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันเวลาในการจ่ายเงินต้องรอกรมบัญชีกลางแจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศ ยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิมตามปกติวงเงิน 400 ถึง 500 บาทยังคงได้รับเหมือนเดิม ทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 ถึง 300 บาทนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเงินเพิ่ม ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเพิ่มเติมเข้ามาเป็นโค้งสุดท้ายเดือนสุดท้ายอีก 200 บาท รับสูงสุดรวมกันอยู่ที่ 400 ถึง 500 บาท แล้วก็มี 1 รายการที่เพิ่มเข้ามาก็คือค่าก๊าซหุงต้มนานแสนเดือนเพิ่มอีก 100 บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ